United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ลุ้นสนุกสุดมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง BBC ได้รายงานว่าการแข่งขันฟุตบอล FA คัพรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมวันที่ 3 มิถุนายนนี้ จะเลื่อนการเตะไปเป็นเวลาบ่าย 3 โมงตรง ตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษ ซึ่งตรงกับเวลา 3 ทุ่มของประเทศไทย จากเดิมที่กำหนดไว้เวลา 16:45 น.ถึง 17:30 น.เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจของลอนดอนห่วงเรื่องความปลอดภัยถ้าไปเตะช่วงเย็น นับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีที่นัดชิง FA คัพไปเตะกันในช่วงเวลานี้ ออตโต โรเซนเกรน มิดฟิลด์มอร์บี้วัย 19 ปี บอกกับฟุตบอลสกานอสื่อในสวีดิชว่า หลังจากมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม ผมก็ช็อต feel ไปเลย ผมอยู่ที่บ้านและพอเห็นข่าวว่าแมนยูส่งแมวมองไปตามดูผม ผมก็ช็อกไปเลย จูตาโนลิสสื่อในโครเอเชียได้รายงานว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือยืนยันเลยว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอยากได้ตัวโดมินิก ลิวาโควิชนายทวารทีมชาติโครเอเชียของดินาโมซาเกร็บมาร่วมทีม โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 10 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เหลือสัญญากับทีมเพียง 1 ปีเท่านั้นเอง มาริซา เรดดี้นักข่าวสาวของ Sky Sport ได้รายงานว่า ตอนนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ ที่แฮร์รี่เคนจะไม่ต่อสัญญากับท็อตแนมฮอสเปอร์ออกไปอีกแล้ว เพราะความวุ่นวายและความไม่แน่นอนของสโมสรหลังจากจบฟุตบอลโลก 2022 ซึ่งเธอเองได้กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเคสกองหน้าแมนยูว่าเทนฮากต้องการซื้อกองหน้าตัวจบสกอร์ชั้นดี มาเสริมทีมให้ได้ในพรีซีซั่นนี้ และเป็นตำแหน่งแรกที่ต้องเสริมก่อนตำแหน่งอื่นๆนอสื่อใหญ่ของฮอลแลนด์ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมคว้าตัวดาลี่บลิน อดีตนักเตะเก่ากลับมาร่วมเป็นตัวสำรองของลิซานโดมาร์ติเนสในฐานะเซนเตอร์ฮาฟที่ถนัดเท้าซ้าย โดยไบเยิร์นมิวนิกที่เซ็นสัญญาจนจบซีซั่นนี้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับบลินในวัย 33 ปีทำให้เจ้าตัวเตรียมตัวเตรียมใจหาสโมสรใหม่ และได้รับความสนใจจากอดีตเจ้านายอย่างเอริกเทนฮากที่พร้อมดึงตัวมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า ซึ่งบลินเองก็เสียตำแหน่งตัวจริงให้กับลิซานโดมาร์ติเนสมาแล้วในสมัยเล่นอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ